นี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อเหรอ
ปู่เจิม เจิมให้หน่อย
เจิมเลย เจิมเลิก
ปู่ให้รวย มีแต่คนรัก
เตรียมถ่ายนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ไปถ่ายตรงใกล้ๆบล็อกก็ได้ครับ
ลงวิดีโอไป
ถ่ายเอาจับไป มือมันอยู่ก็ใจเย็น
หน้าหลังนะเพชรไหน
ครับ
ไหน
อันนี้หลัง อันนี้หน้า รุ่นเนี้ยปู่ตั้งชื่อเองใช่ไหมครับ รุ่นเนี้ย
ไม่รู้กัน
กูให้มึงรวย
รวยไหนมันหลายคน
เนอะ
ให้มึงรวย
ถ้าคนไม่อยากรวยก็ยังไงนะปู่ว่าวันนั้นอ่ะ
เขาไม่อยากรวยช่างเขา คนชอบรวย ตีหวยบอกรวยรวยรวยอันดี คนชอบรวย จนไม่ได้บอกนี่ บอกแต่รวย
ใครอยากได้รุ่นเนี้ยบูชา แล้วก็ได้สมปรารถนาเนาะรุ่นนี้เอามาสร้างเมนกับสร้างซุ้มประตูปู่
เมนยังไม่ถมดินเลย
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่อยถม
มันต้องทุบประตูโน่น
ประตู
นี่จะมาทางนี้ได้กันเลยเขาทำถนนนี่ยังไง
ต้องถามลุงหน่อล่ะเพราะ
ถ่ายแล้ว
ผมไม่ลุงหน่อ
ไถถนนแล้วพ่อข้างหลัง
ถ่ายแล้วเขาก็ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้วปู่ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
จะทำ
มันต้องถมอีกหน่อย
รอบทิศทางนี่
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่อยู่นี่ เราก็ทำไม่ทำแล้วเดี๋ยวคนมาบอกว่าจะ เอาคนมาดูดทรายไป มันดูดน้ำ
ดูดในน้ำเสียน้ำเสีย
เสียตรงนี้อ๋อ
แล้วมีปลาเมื่อนี้เนี่ย
มีปลาเยอะ
ปล่อยสระใหญ่
ทีแรกผมคิดว่าผมจะเอาปูนขาวมาเทให้อยู่ปูนขาวมันก็ทำให้น้ำใส
ครับ
ปูนขาวกับไอ้อะไรนะไอ้อะไรไอ้ที่มันทำให้น้ำใส
มันคล้ายๆเหมือน
ขาวก็กัดน้ำใสเลยนะ
แล้วไอ้อะไร
ตัวสารเคมีที่เป็นก้อนๆนะครับผม
ใช่ใช่ นั่นน่ะก้อน
ให้ได้ถ่ายได้
ๆเอาถ่ายได้เอาถ่าย
ถ่ายเรื่องมา
ถ่าย
จะได้
ให้
เนี่ยเจ้าเนี่ยเขาอยู่กับพยัคฆ์คำพันธ์
เดี๋ยว
พยัคฆ์คำพันธ์ที่เขาร้องเพลงหลวงปู่อ่ะแล้วเพลงพึ่งเนี่ยปู่ศรีไพรแท้ๆจะมาร้องเพลงให้หลวงปู่ แล้วก็ทศพลเขาติดงานผมเรียกเขาละเพื่อนกันเขาติดงานอยู่นครปฐมมาไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมาที่คุยให้ปู่คุยสายวันนั้นแหละเดี๋ยววันที่ 18 19 อัดเสียงทศพลศรีไพรคู่กัน แล้วก็ไปพดตาม ผมคุยกันหมดแล้วเพราะผมอยู่ด้วยกันอยู่
มันทำไงก็ดี มันมีจาน เล็กๆนี่
มันเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ฟังโทรศัพท์แล้วหลวงปู่ใช้เป็น YouTube หมดแล้วฮะใช้เป็น YouTube ใช้ฟังโทรศัพท์หมดแล้ว
จานแต่เวลา
ใช้เป็นแผ่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวฟังจากมือถือเนี่ยให้ลุงหนอกดหรือใครกดมันขึ้นมือถือเลย ฟังได้เลย ฟังทีวีก็ได้หลวงปู่นี่กดทีวีได้ Google เลยนะ
เล่นมีเป็น
ให้คุณเดี๋ยวผมมาผมกดให้
กดให้ฟัง
เยี่ยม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  เป็นคนเก่า
มันเก่า
เนาะ
คนแก่คนเก่า
ปู่จะเก่าเก่า
คนเก่าก่อนแล้วมาคนแก่
อืม
นี่แก่แล้ว99แล้วก็คนแก่แล้ว
99
แต่99ปู่ยังทันสมัยนะ
ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
วัยรุ่น
วัยรุ่นต้องเตะปีบดัง
นี่
มีมุกเล่นไปเลย
โอ้ไม่ทัน
หนังท้องมันตึงเขาบอกโอ้ยหนังเข้ากินข้าวมันก็ได้แล้วคนแก่ว่า
สมศรี
หนังท้องมันตึงเลย
เอาไหม
ใช่
ปู่ยิ่งยงอ่ะเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้ด้วยแล้วเขาจะมาเขาดูแลอยู่ยิ่งยงชอบไหมยิ่งยงยอดบัวงาม
ได้เลย
ได้เลย
ได้ไหมเดี๋ยวจัดให้
สมศรีนะ1992
นักร้องทุกเบอร์
เออ
นักร้องทุกเบอร์อยู่กับพวกเราหมดไงเขาอยู่
ครับ
ให้ป่ายับ
ทุกก่อนผมก็ร้องเพลงนะผมเป็นนักร้อง
ร้องครับ
แต่ก่อนผมก็เล่นหนังอยู่
ร้องไปแล้วครับ
ผมอายุมาก
ร้องไปแล้วครับเมื่อตอนเย็นก็
คุณเนี่ย กรุงศรีวิไลเขามากราบหลวงปู่ครับเขาจะมาถึงประมาณก่อน11 โมงจะมาถวายพระทหารเพลเขาโทรคุยกับผมแล้วคุยกับพระอาจารย์เมื่อเช้าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวออกจากนู่นนะ6 โมงจะมาหาหลวงปู่เขาอยากมามากเฮ้ยหลวงปู่ให้กูมาไหมเนี่ยบอกมาเขาบอกปู่แล้ว
แก
ไม่หวงนะปู่
นิดนึงเดี๋ยวก็จะมาถวายเพลง
ดีใจได้มากราบหลวงปู่ เพราะผมเป็นเลขาท่านอยู่ท่านที่สภานั่นแหละ แต่วันงานบางทีติดอะไรบางผมก็ไปอยู่ที่สภาไม่ได้มาเมื่อวานปิดสภาไม่ประชุมผมก็รีบมาเลยมาดึกแล้วปู่จำวัดแล้ว ปู่จำวัดผมมาหาลุงหน่อยลุงหน่อยบอกปู่จำวัดแล้ว
บางทีก็จำทุกวันบางทีก็จำดึก
เนาะ
เวลานอน
ตั้งแต่กำลัง
ประมาณ2 ทุ่มก็นอนแล้ว